สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตเอเวอเรสต์นะครับศูนย์อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เลยมาอยู่กับสวนป้อยครับพ่อเนี่ยพ่อแนะนำตัวเลยครับ
สมพิษภูลสุวรรณ
บ้านเนี่ยพ่อ
บ้านห้วยซ้อ
บ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ได้มาติดตามหลังที่ว่าพ่อเบิ้ลใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ไปเนาะผมขอถามว่ามันเป็นยังไงของพ่อ
หมู่อืม มันก็ออกหนักอยู่เนาะแล้วก็มีน้ำหนัก อันนี้อันนี้มันสอง
กี่มีด
สองมีด
อันนี้กี่มีด
สองมีด
อันนี้ยางสองมีดนะครับ
สองมีด
นี่ครับยางสองมีดนะครับสองมีดได้ขนาดนี้เลยครับแต่ก่อนจะได้ก่อน
อืมก่อนนี้น้อยเดียวมีอีกอะ
อ่า
สองมีด
มาดูเห็นต้นเลยครับถ้าว่าผมปะเชื่อครับต้นนี้ครับ นี่อันนี้สองมีดนะครับอันนี้ยางสองมีดไม่รอต้นนี่
นี่สองมีด นี่สองมีด
อันนี้สองมีด
แล้วก็มีเนียมน้อย
ครับ แต่ก่อนที่ว่าพ่อบักเคยใช้ปุ๋ยผมเป็นยังไงพ่อ
โอ้มันออกน้อยออกบางทีอะเยะถึงก๊อกเนี่ย
แต่ก่อนนะ
เออ
แล้วก็ประเดี๋ยวเนี่ยใช้ของผม
มัน
ขายล่าสุดน้ำหนักเป็นไง
ล่าสุดน้ำหนักมันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
แต่ก่อนเคยได้ก่อน
ก่อนนี้ได้ร้อยแปดสิบปลาย
แล้วเป็นในห้องความพึงหัวใจ
โอ้หัวใจอยู่ก็ยอมรับเลย
ยอมรับเลยเนาะใช้ดีบอกต่อเลยนะพ่อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
แนะนำเพื่อนหลายคนดู
ครับ ครับมาเป็นยังครับถ้าว่าได้เดี๋ยวผมจะเข้ามาติดตามใหม่แห่งกำนะครับครับสวัสดีครับ